โอ้โหคนนี้บรมครูเลย
ค่ะ
อดีตรองนายกตีความปมพิมพ์บาร์โค้ดในบัตรเลือกตั้ง
อาจารย์วิษณุ
เอ้ยพาดหัวมาอย่างนี้เหรอ วิษณุเครืองามเนี่ยโคตรมีน้ำหนักเลย
ค่ะ
อุ้ยอาจารย์ขอโทษ บอกว่าปมพิมพ์บาร์โค้ดในบัตรเลือกตั้งอาจจะขัดรัฐธรรมนูญมาตรา แปดสิบห้า ที่กำหนดให้การเลือกตั้งใช้วิธีการลงคะแนนเสียงโดยตรงและลับเสี่ยงกับการเลือกตั้งเป็นโมฆะ เหมือนกับพี่ธรรมนัสพรหมเผ่าผู้กองผมเมื่อวานนี้บอกมีนเม
อืม
ดูแววตาดิ
ค่ะ
กังวลอะไร ไม่ได้กังวลเรื่องร่วมรัฐบาลเลยนะ กังวลเลือกตั้งจะเป็นโมฆะดูแววตาอาคุณวิษณุว่ายังไงอ่านซิเดี๋ยวมา
อ้าว นี่อาจารย์วิษณุเครืองามอดีตรองนายกรัฐมนตรี
คือหาแขกไม่ได้เลยเฮ้ย อืม
คือไปบรรยายในหัวข้อถอดรหัสภาวะผู้นำกรณีศึกษาอดีตนายกรัฐมนตรีของไทย อาจารย์พูดถึง เรื่องของลับไม่ลับเนี่ยนะคะ นี่เดี๋ยวคอยดูไล่มา
เอาเลยเนี่ย นี่ไม่ต้องไปละ ตรงนี้ หลังจากวิษณุบรรยายเสร็จอาจารย์วิษณุหัวข้อหลักเปิดโอกาสให้ผู้เรียนรู้หลักสูตรนี้ ถามตอบ หลายคำถามห่วงใยการเมืองยังไม่นิ่งประเด็นเลือกตั้งอาจเป็นโมฆะกรณีพิมพ์บาร์โค้ดลงบนบัตรเลือกตั้ง และสามารถจะตรวจสอบย้อนกลับไปถึงตัวผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งว่าลงคะแนนได้ใครได้ อาจจะส่งผลให้การลงคะแนนไม่เป็นความลับขัดรัฐธรรมนูญหรือไม่
ค่ะ
อาจารย์วิษณุเครืองามอดีตเลขาธิการคณะรัฐมนตรี อดีตรองนายก ปัจจุบันยังเป็นคณะกรรมการกฤษฎีกาเรียกอย่างนั้น ตอบคำถามประเด็นนี้โดยระบุว่าการตีความกฎหมายเรื่องนี้เกิดได้สองทาง แนวทางที่หนึ่ง ผลการลงคะแนนเลือกตั้งไม่ลับ กกต.ทำผิด และขัดต่อรัฐธรรมนูญ เพราะบาร์โค้ดทำให้สามารถตรวจสอบย้อนกลับได้ว่าผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งออกเสียงอย่างไร ถือว่าไม่เป็นไปตามรัฐธรรมนูญมาตรา แปดสิบห้า ที่กำหนดว่าการเลือกตั้งใช้วิธีการออกเสียงลงคะแนนโดยตรงและลับ หรือแนวทางที่สอง อ่าฟังดีๆก่อนใจเย็น ผลการลงคะแนนยังเป็นไปในทางลับ เพราะลับหรือไม่ลับ พิจารณาจากตอนกากบาทลงคะแนนในคูหา ไม่ได้ไปดูกันภายหลัง ซึ่งกรณีบาร์โค้ด จะไม่เหมือนกับการเลือกตั้งปี สี่เก้า ซึ่งตั้งหีบหันไปในทิศทางที่ทำให้บุคคลอื่นที่ผ่านไปมา เห็นผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งลงคะแนน นั่นหมายความว่าครั้งนั้น สร้างมาตรฐาน โดยยึดเหตุการณ์ระหว่างกากบาท
ค่ะ
ระหว่างกากบาทเอาเหตุการณ์ว่าต้องเป็นความลับ ก่อนที่อาจารย์วิษณุจะขยายความต่อว่าถ้าถามความเห็นส่วนตัว
อืม
ซึ่งผมอาจจะผิดก็ได้
ค่ะ
ผมเห็นด้วยกับแนวทางที่หนึ่ง ว่าไม่รับ ขัดรัฐธรรมนูญแล้วโมฆะแล้ว โดยระบุว่าผมเห็นด้วยกับแนวทางที่หนึ่งว่าไม่ได้รับ เพราะมันสามารถตรวจสอบย้อนกลับไปได้ถ้าจะทำ ประเด็นสำคัญของเรื่องนี้คือมันมีโอกาสรู้ใช่หรือไม่ ถ้าใช่ก็ไม่ใช่ความลับ คำว่าลับในรัฐธรรมนูญมาตรา แปดสิบห้า ที่ระบุว่าการเลือกตั้ง ต้องทำโดยตรงและลับ มันไม่ได้หมายความว่าเป็นการลับเป็นความลับตอนไหน แต่มันหมายความว่าต้องเป็นความลับตลอดเวลาคือ ต้องเป็นความลับไปกับโลกนี้เลย
อ๋อ
ถึงเรียกว่าลับ
อืม
คล้ายๆพี่เหมือนกันนะ
ใช่ ๆ เหมือนที่พี่ยศพูดเลย
ตรงข้างหลัง ถ้ารับแบบหลังเลือกตั้งไปแล้วอีกสองเดือนมาเปิดดูกันได้
ค่ะ
แล้วก็รู้ว่าใครนั้นถือว่าเลือกตั้งโดยลับไปแล้วพูดแบบนั้นพูดไม่ได้ เพราะว่ามันถูกเปิดเผยออกมาแล้ว มันก็เรียกว่าไม่ลับ อาจารย์วิษณุบอก ถ้าคดีนี้ ไปขึ้นศาลรัฐธรรมนูญ เขาจะพิสูจน์ด้วยการหยิบบัตรเลือกตั้งมาหนึ่งใบที่มีบาร์โค้ด แล้วเอาบาร์โค้ดไปเทียบกับต้นขั้ว เอาต้นขั้วไปเทียบกับบัญชีรายชื่อ ชื่อออกมาแล้วว่านายก แสดงว่าไม่รับแล้ว
ค่ะ
นี่ ยกเลยว่าถ้าขึ้นศาลรัฐธรรมนูญจะพิสูจน์แค่นี้เอง คุณวิษณุย้ำก่อนจะจบประเด็นนี้ว่าเป็นความเห็นส่วนตัวของผมนะ
อาจจะผิดก็ได้
ก่อนจะมีคนถามต่อว่าถ้าเป็นแบบนี้ การเลือกตั้งมีโอกาสจะเป็นโมฆะหรือไม่ คุณวิษณุตอบในบรรยายว่าผมตอบไม่ได้และไม่กล้าจะคาดเดาด้วย คำที่คนที่ถามเหมือนผมเมื่อสักครู่ว่ารับหรือไม่รับ ผมก็เห็นว่ามันไม่รับ ถ้าลงคะแนนไม่รับแล้วก็อยู่ที่กกตว่าจะสั่งอย่างไร หากกกตเห็นว่าไม่รับ ก็ออกได้ทางเดียวคือ สั่งให้มีการเลือกตั้งใหม่ทั้งประเทศ จะบางเขตก็ไม่ได้เพราะบัตรเลือกตั้งมันเหมือนกันทั้งประเทศ เมื่อปีสี่เก้า เราสั่งให้มีการเลือกตั้งใหม่ทั้งประเทศมาแล้วครั้งหนึ่ง จากกรณีการจัดคูหาเลือกตั้งให้คนเดินผ่านแล้วมองเห็น ซึ่งครั้งนั้น การจัดคูหาแบบนั้นไม่ได้จัดทั้งประเทศด้วย
ค่ะ
จัดเพียงบางแห่งเท่านั้น แต่ถึงอย่างนั้นกกต ก็ได้สั่งให้เลือกตั้งใหม่ทั้งประเทศเสียเงินกี่พันกี่หมื่นล้านก็ต้องทำ ถ้ากกต ไม่อยากสั่งให้เลือกตั้งใหม่ทั้งประเทศก็ออกได้ทางเดียว ก็คือ ยืนยันว่าการลงคะแนนเป็นความลับ หมายถึงรับตอนกาบัตรเลือกตั้งเท่านั้น ส่วนหลังจากนั้นไม่รับแล้ว อย่างที่ต่อไป ส่วนสามนูนจะชี้ขาดอย่างไร วิษณุเครืองามอาจารย์บอกผมไม่กล้าฟันธง แต่จะบอกบอกว่าเอาแค่กกตรับผิดไปก็แล้วกัน มันจะไม่เป็นแบบนั้น เพราะคดีเมื่อปีสี่เก้าโดนหลายเด้ง ทั้งเรื่องอ่านดีๆก่อน ทั้งการเลือกตั้งใหม่ทั้งประเทศและกกตต้องรับผิด แล้วติดคุกกันไป ครั้งนี้ผมไม่แน่ใจว่าจะให้กกตติดคุกหรือไม่ แต่ก็มีส่วนรับผิดชอบเพราะว่าบัตรเลือกตั้งที่มีบาร์โค้ด ผ่านความเห็นชอบจากกกตแล้วเพราะฉะนั้น เอาคุณแสวงไปติดคุกคนเดียวก็ไม่ได้ ต้องหาเพื่อนให้แกด้วยอยู่ดีอุ้ย
โอ้
อาจารย์วิษณุยังคาดการณ์ว่า
ค่ะ
มันไม่ใช่ความไม่ใช่แค่ความชุลมุนเฉพาะหน้าเรื่องบาร์โค้ดบนบัตรเลือกตั้ง แต่ความวุ่นวายที่รัฐบาลชุดต่อไปจะต้องเผชิญคือ ความขัดแย้งระยะยาว อันนี้เป็นเรื่องการเมืองและต่อซิ
ค่ะ อาจารย์วิษณุบอกว่าทั้งความขัดแย้งที่เกิดจากสนิมเนื้อใน หรือการทะเลาะแย่งชิงตำแหน่งกันเองภายในรัฐบาล และความขัดแย้งที่จะเกิดจากการแก้ไขรัฐธรรมนูญตามผลออกเสียงประชามติ เพราะการจัดทำรัฐธรรมนูญครั้งนี้
อืม
จะเป็นครั้งหนึ่งที่มีผู้คนเกี่ยวข้องมากมาย รวมถึงสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่เป็นตัวแทนจากหลายขั้วความคิดและความหลากหลายในสังคม
อืม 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 ท่านผู้ชม อาจารย์วิษณุนี่คือ นักกฎหมายมือต้นๆของประเทศอ่ะ
ค่ะ
แต่ท่านบอกท่านอาจจะผิด
ค่ะ
หรือท่านอาจจะถูกแต่ไม่มีผลเพราะท่านไม่ใช่ศาลรัฐธรรมนูญ
ค่ะ
ผู้ที่ชี้ขาดเรื่องนี้คือศาลรัฐธรรมนูญ
ค่ะ
ท่านผู้ชม แล้วยังไง ผมจะแทรกนิดหน่อย รายการคมชัดลึก เมื่อสิบแปดกุมภาพันธ์คือเมื่อวานนี้เหรอ
เมื่อวานนี้ค่ะ
ได้สัมภาษณ์อดีตตุลาการศาลรัฐธรรมนูญอดีตศาลรัฐธรรมนูญนี่แหละ ประเด็นก็คืออาจารย์จรัญภักดีธนากุล ท่านผู้ชม อาจารย์จรัญเนี่ยเป็นอดีตศาลรัฐธรรมนูญ แล้วก็เป็นอดีตเลขาธิการศาลฎีกาด้วย
ค่ะ
เลขาธิการประธานศาลฎีกา ข้อความของคุณจรัญนี่เป็นยังไง
ถ้าพิสูจน์ได้ว่าทำให้มีการตรวจสอบย้อนหลัง เช็คได้ว่าผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งแต่ละคนคือใคร ไม่รับผลก็จะทำให้การเลือกตั้งครั้งนี้ขัดแย้งรัฐธรรมนูญ ใช้บังคับไม่ได้ นำไปสู่การเลือกตั้งใหม่
อันนี้โค้ดมาจากเนชั่นสุดสัปดาห์เขาโค้ดมา
ใช่ค่ะ
เขาบอกในทางทฤษฎี ถ้าพิสูจน์กันได้ด้วยพยานหลักฐานทางอิเล็กทรอนิกส์ทางวิทยาศาสตร์แล้วว่า มันเช็คย้อนหลังไปได้เกือบทุกบัตร มีโอกาสที่ศาลต้องวินิจฉัยว่ามันไม่รับเสียแล้ว แม้ว่ายังไม่มีการไปเช็คย้อนหลังไปเช็คใครเอาแค่ทฤษฎีแค่นี้ก็อันตรายแล้ว อาจารย์ภักดีธนากุล มันก็จะไปคล้ายกับคุณวิษณุก็บอกว่าเรื่องนี้ถ้าไปถึงศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย พิสูจน์กันง่ายเลย
ค่ะ
คือการหยิบบัตรเลือกตั้งมาหนึ่งใบ ที่มีบาร์โค้ด แล้ว
เอาบาร์โค้ดไปเทียบกับต้นขั้ว แล้วเอาต้นขั้วไปเทียบกับบัญชีรายชื่อ ออกมาแล้วนี่ค่ะ ก็แสดงว่านายกไม่รับแล้ว
อืม อ้าว เอ๊ะท่านอยู่ในห้องบรรยายอาจารย์วิษณุนะ
ค่ะ
มีใครบันทึกเสียงมาไหม ฮะ
มีท่านผู้ชมบอกอยากฟังเสียงอาจารย์วิษณุเหมือนกัน
อยากฟังไหม เออ อยู่ในห้องบรรยายไง อ้าว และขณะนี้ถ้าสำรวจตรวจสอบจุดยืนของแต่ละพรรคเนี่ย พรรคประชาชนไม่ต้องพูดถึง <laughs> เอาไม่กล้าที่จะพูดถึงขนาดเลือกตั้งใหม่
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ถูกไหม แต่ไปร้องศาลอาญาคดีทุจริต
มาตรา หนึ่งห้าเจ็ด เอาผิดกกต
เอาผิดกกตคือกรรมการกับเลขารองเลขามั้ง
ใช่ค่ะ
เข้าใจว่าอย่างนั้นใช่ไหม แต่ยืนยันว่ามีประเด็นปัญหาเกิดขึ้นมากมาย ที่ไอติมพริษฐ์มารวบยอดเมื่อวาน พรรคประชาธิปัตย์ เลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์ชัยวุฒิอมรวัฒน์ก็บอกเช่นเดียวกัน สนใจประเด็นเรื่องการเลือกตั้งนี่แหละ มากกว่า เพราะฉะนั้นประเด็นสำคัญก็คือตอนนี้ ประชาธิปัตย์ต้องการทราบความชัดเจน ต่อกระบวนการจัดเลือกตั้งของกกต.โปร่งใสสุจริตเที่ยงธรรมมากกว่า หลังมีหลายกรณีที่สังคมเคลือบแคลงต่อกระบวนการจัดการเลือกตั้ง ภาคส่วนต่างๆเรียกร้องให้กกต.พิสูจน์ นี่ฮะท่านผู้ชม เรื่องบัตรเขย่งก็ดีเรื่องบาร์โค้ดก็ดี นี่ ถึงขนาดที่หัวหน้าพรรคอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ได้ลงนามตั้งคณะทำงานของพรรคเพื่อตรวจสอบการเลือกตั้งแล้ว
อ่า มีคุณนิพิฏฐ์อินทรสมบัติที่ปรึกษาฝ่ายกฎหมายของพรรคเป็นผู้ดำเนินการค่ะ
อืมนี่ท่านผู้ชม เอ่อ เรื่องร่วมรัฐบาลหรือไม่เนี่ยลำดับรอง
ค่ะ
ลำดับแรกคือเรื่องนี้ บังเอิญไหม พรรคที่มีความชัดเจนติดใจเรื่องนี้มากเนี่ยเป็นสามพรรคซึ่งถูกจับตาดูว่าจะเป็นฝ่ายค้านอุ้ย
มีกล้าทำ
พรรคประชาชนก่อน
พรรคประชาชนก่อน
ประชาธิปัตย์แล้วกล้าทำ
ค่ะ ค่ะ สามพรรค
ไม่ให้ความเป็นธรรมกับพรรคเพื่อไทย เพื่อไทยตอนที่แถลงอ่ะ ก็ยังยืนยันนะคุณยศชนันน่ะ รวมถึงพรรคด้วย ว่าแม้จะแสดงเจตจำนงยกมือให้คุณอนุทินสนับสนุนเป็นนายก แต่ก็ยังยืนยันว่าต้องมีการตรวจสอบเรื่องนี้อย่างเข้มข้นนะ
ค่ะ
กรณี บาร์โค้ดหรือการเลือกตั้งที่โปร่งใสเนี่ย อ่าเพื่อไทยก็มี ไม่ได้จะเป็นเป็นฝ่ายค้านใช่ไหมไม่ใช่นะ เป็นจุดยืนเท่านั้นเอง
ค่ะ
มีพรรคไหนอีก
มีอีกไหม พรรคเล็กก็ไป
พรรคจิ๋วพรรคเล็กไม่มี
พรรคพรรคเล็กก็น่าจะไปอยู่กับภูมิใจไทยแหละ
ภูมิใจไทย ท่านยกเป็นกลางๆ
ค่ะ
หัวหน้าพรรค ท่านบอก อ่าก็ต้องยอมรับกกต.ที่จะดำเนินการ
ค่ะ
ได้แต่รอผล อ่าภูมิใจไทยกลางๆอืม มา ว่ากันต่อ <laughs> เออตกลงมีเสียงไหม อยากฟังอ่ะ
อาจารย์วิษณุเหรอคะ
ใช่
โอ้ อยากฟังเสียงเหมือนกันเลยค่ะ
อืม